รีวิวบัตร cardx ทั้ง 4 ใบที่ใช้ประจำใบไหนดียังไงบ้างวันนี้รู้เรื่องค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตกันอีกเช่นเคยนะคะ และบัตรเครดิตที่แก๊ปจะมารีวิววันนี้นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตรเครดิต CardX นั่นเองนะคะ เราสามารถไปสมัคร CardX ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลยนะคะ เพราะว่าเขาคือบัตรเครดิตธนาคารไทยพาณิชย์เก่านั่นเอง ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น CardX เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบัตรเครดิตจาก CardX เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสะสม point นะคะ การได้เงินคืนนะคะ หรือว่าเป็นบัตรเครดิต co-brand ต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแก๊ปจะคัดบัตรเครดิตจาก CardX มา 4 ใบนะคะ ซึ่งเป็นบัตรที่แบบโอ้โหสะสมแต้มคุ้มๆเลยนะ แล้วก็สามารถนะคะใช้เอกสิทธิ์ได้แบบคุ้มค่าเลย เราจะคัดมานะคะเป็นตัวพื้นฐานที่ตัวแก๊ปเองเนี่ยใช้ประจำเลย แต่ละใบเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปฟังกันเลยค่ะ มาที่ใบแรกก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นใบที่แก๊ปใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร CardX Ultra Platinum นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหบัตรตัวนี้นะคะ เขามีความพิเศษหลายอย่างมากๆเลย อย่างปกตินะคะ ที่เราทราบกันดีว่าบัตรเครดิตเนี่ยใช้จ่าย 25 บาทจะได้ 1 คะแนนใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเราใช้ในหมวดหมู่ที่เขากำหนดนะคะ คะแนนจะคูณ 5 ไปเลยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะจาก 25 บาทได้ 1 คะแนนเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะกลายเป็นแบบ 25 บาทได้ 5 คะแนนไปเลย ถ้าอยู่ในหมวดการใช้จ่ายที่เขากำหนดไว้ ซึ่งหมวดที่เขากำหนดไว้นะคะ นั่นก็คือร้านอาหาร ห้าง แล้วก็บันเทิงนั่นเองค่ะโอ้โหต้องบอกว่า3หมวดนี้เป็นหมวดที่แบบแก๊ปใช้งานประจำอยู่แล้วนะคะ อย่างเวลาแก๊ปไปทานข้าวข้างนอกที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยแก๊ปก็จะเลือกใช้ตัวนี้นะคะในการใช้จ่ายเลย เพราะว่า point เขาเนี่ยจะคูณ 5 หรือเวลาที่แก๊ปไปซื้อของในห้างสรรพสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเซ็นทรัลเดอะมอลล์นั่นนู่นนี่เนี่ย point เขาก็จะคูณ 5 อีกเช่นกันนะคะ และหมวดความบันเทิงเนี่ยก็เช่นแบบเราไปดูหนังโรงภาพยนตร์อะไรเงี้ย point เขาก็คูณ 5 นั่นเอง ซึ่งจริงๆ ส่วนตัวมองค่อนข้างคุ้มมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีการกำหนด point คูณ 5 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนะคะต่อ 1 รอบบิล ก็คือเราใช้จ่ายใน 30,000 เนี่ยเราจะได้ point คูณ 5 ไปเลยในหมวดที่เขาเนี่ยกำหนดไว้ แต่ส่วนที่เกินจาก 30,000 บาทขึ้นไป เราก็จะเข้าสู่โหมดปกติค่ะ ก็คือ 25 บาท 1 คะแนนนั่นเอง ซึ่งเธอการสะสมคะแนน point คูณ 5 คือคุ้มมากเลยนะ ถ้าเทียบแบบ rate บัตรเครดิตทั่วๆไปเลยนะ 25 บาท 1 คะแนนเนี่ยเราต้องใช้จ่ายประมาณ 250,000 นะ เราก็จะได้ประมาณ 10,000 point ใช่ไหมคะ ซึ่ง 10,000 point เนี่ยถ้าเอาไปแลกเป็นแบบบัตรแทนเงินสดที่ห้างเซ็นทรัลเนี่ยก็จะได้ประมาณ 1,000 บาท เท่ากับว่าทุก 250,000 เราจะได้บัตรแทนเงินสดเนี่ยประมาณ 1,000 บาท แต่ถ้าเราใช้ตัวเนี้ย point เขาคูณ 5 นะคะ เรียกว่าเราใช้จ่ายประมาณ 50,000 บาทนะคะ ในหมวดที่เขาเนี่ยความบันเทิงอยู่ในหมวดร้านอาหาร อยู่ในหมวดห้างสรรพสินค้าเนี่ยใช้จ่ายรวมกันประมาณ 50,000 บาทเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ 10,000 point นะคะ ถ้าเราเอา 10,000 point เนี่ยไปแลกเป็นพวกตั๋วแทนเงินสด บัตรแทนเงินสดในเซ็นทรัล1,000 บาทก็คือได้แล้ว เธอลองคิดดูใช้จ่าย 50,000 บาทกับใช้จ่าย 250,000 แล้วได้แบบบัตรกำนัล 1,000 บาทอ่ะมันต่างกันแบบเยอะมากเลยนะคะ เรียกว่าถ้าใครเป็นสายแบบสะสมคะแนนอยากให้คะแนนพุ่งๆนะ แล้วเราก็แบบทานร้านอาหารประจำอยู่แล้ว ซื้อของในห้างสรรพสินค้าประจำอยู่แล้ว มีไปดูหนังบ้างอะไรเงี้ย การที่เราใช้ตัวนี้คือแบบ point มันขึ้นเร็วมากจริงๆ นอกจากนั้นนะคะ บัตรใบนี้เขาก็มีให้ประกันการเดินทางมาด้วยนะคะ กว่า 8 ล้านบาทนะคะ แล้วบัตรตัวนี้เขามีค่าธรรมเนียมค่ะ เพียงใช้เกินปีละ 100,000 บาทนะคะ ก็จะฟรีค่าธรรมเนียมไปเลย แต่ถ้าใช้ไม่ถึงก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ซึ่งบัตรตัวนี้เนี่ยเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้แล้วค่ะ เรียกว่าใครเป็นสายทานร้านอาหารประจำนะคะ แล้วก็ชอบเดินห้างสรรพสินค้าซื้อของในห้างเนี่ย ตัวนี้ point เขาพุ่งสุดๆไปเลย มาที่ใบต่อไปดีกว่าค่ะ ใบนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร up2me นะคะ จาก CardX นั่นเอง โอ้โห ตัวนี้เขามีทั้งแบบแนวตั้งแนวนอนนะ ก็อยู่ที่เราจะตั้งเลยนะคะทุกคน จริงๆ บัตร CardX up2me ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แบบหลายคนสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขาฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพเลยนะคะ อย่างตัวตะกี้เนี้ย Cardx Ultra Platinum เขาจะมีค่าธรรมเนียมใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้จ่ายปีนึงไม่ถึง 100,000 บาทเนี่ย แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยเขาฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพไปเลยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็สมัครใบนี้ได้แล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยโอ้โหสิทธิประโยชน์เขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ปกติแล้วบัตรเครดิต 25 บาท 1 คะแนนถูกไหมคะ ตัวนี้เขาก็ 25 บาท 1 คะแนนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาจะมีหมวดคะแนนคูณ 3 ด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะแบ่งมาทั้งหมด 5 หมวดช้อปปิ้ง ร้านอาหาร ท่องเที่ยว บันเทิง สุขภาพความงาม เขาจะมี 5 หมวดให้เราเลือกนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกได้เพียง 1 หมวดเท่านั้น อย่างตัวแก๊ปเองเนี่ยเป็นคนแบบชอบซื้อเครื่องสำอางนั่นนู่นนี่นะคะ แก๊ปก็จะเลือกเป็นหมวดความงามนะคะ นั่นหมายความว่าเวลาเราใช้จ่ายในหมวดธรรมดาทั่วไปก็ 25 บาท 1 คะแนน แต่ถ้าเราเอาบัตรใบนี้ไปรูดซื้อเครื่องสำอางหรือหมวดเกี่ยวกับสุขภาพนะ คะแนนเขาก็จะคูณ 3 ไปเลยนะคะ จะคล้ายๆกับ Cardx Ultra เมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกหมวดเองได้ แล้วคะแนนเขาก็จะคูณ 3 นั่นเอง ซึ่งตัวคะแนนคูณ 3 อันนี้นะคะเขาก็กำหนดมาว่า 1 รอบบิลเนี่ยจะไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ ที่เขาจะให้ point เป็นคูณ 3 นะคะ ส่วนที่เกินจาก 10,000 บาทขึ้นไป ก็จะเป็น 25 บาท 1 คะแนนเหมือนเดิม ความเลิศของบัตรใบนี้ก็คือเราสามารถเลือกหมวดได้นั่นเอง อย่างบางคนแบบชอบท่องเที่ยวได้ไหมคะคุณพี่ เราก็เลือกเป็นหมวดท่องเที่ยว บางคนชอบความงามเราก็เลือกเป็นหมวดความงาม บางคนชอบกินเราก็เลือกเป็นหมวดกินได้ ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีค่าธรรมเนียมมากวนใจนะคะ แต่ว่า 1 ปีเนี่ยเราจะสามารถเลือกหมวดใช้จ่ายได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้น และที่สำคัญก็คือบัตรตัวนี้เขามีให้ประกันการเดินทางมาเหมือนกันนะคะ อยู่ในวงเงิน 4,500,000 บาทนั่นเองค่ะ และตัวนี้ก็เป็นใบที่ 2 ที่แก๊ปนิยมใช้มากๆนะคะ แล้วเขาก็ฟรีค่าธรรมเนียมด้วย ใบต่อไปเก็บจะบอกว่าสายท่องเที่ยวห้ามพลาดใบนี้เลยนั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตร Cardx JCB นั่นเองค่ะทุกคนโอ้โหตัวนี้นะคะต้องบอกว่า หลายคนรู้สึกแบบฮิตแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอาไปใช้จ่ายในกลุ่ม 5 ประเทศที่เขากำหนดนะคะ ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวันเนี่ย เราจะได้เงินคืนไปเลย 3% ค่ะ ซึ่งการกำหนดเงินคืน 3% นี้นะคะ เขาก็กำหนดอยู่ที่สูงสุดประมาณ 2,000 บาทต่อ 1 รอบบิน ก็คือค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลย เมื่อเราใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศนะคะ เธอคือความคุ้มมันอยู่ตรงนี้ ใครที่ชอบถือบัตรเครดิตไปเที่ยวต่างประเทศจะรู้ว่าเวลาเราไปรูดเป็นสกุลเงินต่างประเทศนั่นนู่นนี่เนี่ย เขาจะมีอัตราความเสี่ยงในการแลกเปลี่ยนค่าเงิน ซึ่งตรงนี้ปกติธนาคารเขาจะชาร์จอยู่ประมาณแบบ 2.5% เธอ ซึ่งส่วนใหญ่บัตรเครดิตทั่วไปเวลาเราไปรูดใช้จ่ายต่างประเทศอะเราจะโดนชาร์จตรงนี้ประมาณ 2.5% แล้วแต่ข้อกำหนดของแต่ละธนาคาร แต่สำหรับบัตรตัว Cardx JCB ตัวนี้ถ้าเราเอาเขาไปรูดเขามีเงินคืนให้ 3% ใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าเขาจะไปหักลบกับ 2.5% ตรงนั้นค่ะ แล้วเรายังได้ส่วนต่างอีก 0.5% นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบัตรเลยที่เราเอาไปใช้จ่ายสกุลเงินต่างประเทศใน 5 ประเทศที่เขากำหนดเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ ซึ่งสิทธิพิเศษของบัตรใบนี้ก็คือเราสามารถเข้า Lounge Key ที่สนามบินได้นั่นเอง ซึ่งเขากำหนดให้ 8 ครั้งต่อปีเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วถ้าเราเอาบัตร JCB ตัวนี้ไปใช้จ่ายที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่ร่วมรายการเนี่ย เราก็จะได้ส่วนลดพิเศษไปอีก 10% เลย และสำหรับการใช้จ่ายทั่วไปอื่นๆนะคะ ในประเทศเนี่ยก็จะอยู่ที่ 25 บาท 1 คะแนนเหมือนบัตรเครดิตทั่วไปค่ะ แต่จุดแข็งอันนึงของบัตรตัวนี้เลยก็คือฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนั่นเอง แล้วมีเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็สมัครได้แล้วค่ะ เรียกว่าใครที่เป็นสายแบบท่องเที่ยวชอบไปญี่ปุ่น ชอบไปไต้หวัน ชอบไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย เธอจะพลาดบัตรใบนี้ไปไม่ได้เลย เพราะว่าคุ้มจริงๆนะคะในเรื่องของเงินคืน และบัตรใบนี้เขาก็มีประกันการเดินทางมาให้ด้วยนะคะ วงเงินอยู่ที่ 4,500,000 บาทค่ะ ก็ฟรีค่าธรรมเนียมอ่ะก็ควรทำติดกระเป๋าไว้ไหมคะ ซึ่งบัตรทั้ง 3 ใบที่แก๊ปรีวิวไปนะคะ ต้องบอกว่า 3 ใบนี้เพียงมีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไป ก็สมัครได้แล้วล่ะค่ะ มาที่บัตรใบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร Cardx Beyond นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Mastercard นะคะ เป็น World Mastercard ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความต่างจากบัตร 3 ใบเมื่อสักครู่นะคะ ตัวนี้เราจะต้องมีรายได้เกิน 70,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะคะ เราถึงจะสมัครบัตรตัวนี้ได้ บัตรตัวนี้เนี่ยหลักๆแกมองว่าเขาค่อนข้างเน้นไปที่สิทธิประโยชน์ต่างๆ มากกว่านะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงการสะสมแต้มของบัตรใบนี้นะคะ เขาก็จะเป็น 25 บาท 1 คะแนนเหมือนบัตรเครดิตทั่วๆไปเลยนะคะ แต่ความโดดเด่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ e-coupon นั่นเองค่ะ ใครที่ถือบัตรตัว Cardx Beyond นะคะ และเราใช้จ่ายเกิน 5,000 บาทต่อเดือนนะคะ เราสามารถใช้คะแนนเพียง 1 คะแนนเนี่ยในการแลก e-coupon ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปกติเนี่ยการที่เราจะได้ บัตรแทนเงินสดของเซ็นทรัลนะคะ 100 บาทเนี่ยเราจะต้องใช้คะแนนบัตรเครดิตประมาณ 1,000 แต้มนะคะ โดยทั่วไปนะคะ แล้วเธอคิดดูว่าแบบ25 บาท 1 คะแนนใช่ไหมคะ เราต้องการ 1,000 แต้มเนี่ยก็จะตกประมาณ 25,000นะคะ เราถึงจะได้บัตรแทนเงินสดของเซ็นทรัลเนี่ยประมาณ 100 บาท แต่สำหรับใครที่ถือบัตร Cardx Beyond ตัวนี้นะคะ เขามี e-คูปองนะคะ ซึ่งถ้าเราเพียงนำบัตรตัวนี้ใช้จ่ายต่อเดือนเกิน 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ เราใช้คะแนนบัตรเครดิตเพียง1 point นะคะ เราสามารถแลก e คูปองได้มูลค่า 100 บาทนั่นเองนะคะ แทนที่เราจะต้องใช้จ่าย 25,000 บาท ถึงจะแลกพวก e คูปองได้ 100 บาทเนี่ย อันนี้เราใช้จ่ายแค่ 5,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วดึงออกมา 1 คะแนนเนี่ย เราก็แลก e คูปองมูลค่า 100 บาทได้แล้วนั่นเอง คือส่วนตัวแก๊ปชอบแคมเปญนี้มากเลยนะ แก๊ปมองว่าเขาค่อนข้างคุ้มค่านะคะ1 point แลก 100 นะคะ แล้วก็ 1 เดือนเนี่ยก็ใช้แค่เกิน 5,000 บาทขึ้นไป แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้แล้วค่ะ ซึ่งนอกจากคูปองอันนี้นะคะ ตัวบัตร Cardx Beyond ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะ co กับพวกโรงแรมที่ร่วมรายการเนาะเขาก็จะมีพวกส่วนลด 25% มาให้ และเราก็ยังสามารถใช้บัตรใบนี้ในการเข้าฟิตเนสฟรีได้ด้วยนะคะ ซึ่งสิทธิ์การใช้ฟิตเนสฟรีตัวนี้นะคะ ก็คือ 1 วันเนี่ยให้เพียง 1 สิทธิ์เท่านั้น แล้วก็ 1 เดือนเนี่ยให้เพียงแค่ 10 ครั้งเท่านั้นนะคะ และการที่เราจะเข้าไปใช้ฟิตเนสฟรีได้เนี่ยเราจะต้องมียอดใช้จ่าย 100,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะคะ เราถึงจะเข้าไปใช้สิทธิ์ฟรีฟิตเนสตรงนี้ได้ค่ะ จริงๆ ถ้าสำหรับคนออกกำลังกายนะ 1 เดือน 10 ครั้งก็อาจจะไม่พอนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราแบบเน้น cardio นั่นนู่นนี่นะคะ ไม่ได้แบบกังวลเรื่องความถี่มากอะไรเงี้ย เราก็ใช้ได้อยู่ และใครที่ใช้จ่ายสะสมผ่านบัตรตัวนี้นะคะ 1 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ ต่อ 1 รอบปีปฏิทินนะคะ เราก็มีสิทธิ์ในการเข้าใช้ Miracle Lounge ได้นั่นเอง ซึ่ง Miracle Lounge ที่สนามบินนะคะ เราก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าใช้ได้ 2 ครั้งต่อปีนะคะ แต่เราจะต้องมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรตัวนี้ 1 ล้านบาทเลยนะคะ เราถึงจะมีสิทธิ์เข้า Miracle Lounge ได้ ซึ่งบัตรตัวนี้ก็มีค่าธรรมเนียมนะคะ ทุกคนเราจะต้องใช้เกินปีหนึ่ง100,000 บาทขึ้นไปนะคะ ถึงจะยกเว้นค่าธรรมเนียมได้นั่นเอง และนี่ก็คือ 4 บัตรเครดิตจากทาง CardX นะคะ ที่แก๊ปใช้ประจำเลยนะ จริงๆ บัตรที่แก๊ปใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัว Ultra Platinum นะคะ เพราะว่าโห point คูณ 5 ส่วนตัวแก๊ปใช้ใบนี้บ่อยที่สุดแล้วนะคะ ส่วน 3 ใบนี้เนี่ยแก๊ปก็จะเลือกเขาใช้ตามวาระโอกาสต่างๆนะคะ ที่เราจะได้benefit สูงสุดนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มองว่า cardx ใบไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆบ้างก็อย่าลืมมาแชร์ให้แกฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ แล้วเธอหากใครสนใจสนับสนุนช่องนะคะ แก๊ปก็มีทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ สามารถไปกดเพื่อสมัครบัตรเครดิตได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และตอนนี้ช่องของเรามีใน TikTok แล้วนะคะทุกคน สแกนเพื่อติดตามกันได้นะ